วันนี้น้องไอรินมาว่ายน้ำ โอ้โหโอ้โห เอาอะไรนะ เอาโฟมไอริน <laughs> เตะขาเป็นไหมน่ะเตะขาเป็นปะเตะขาเป็นไหม โอ้ยไอรินอยู่ไหนวะ ไม่เห็นไอรินเลยเนี่ย ไอรินอยู่ไหนวะ ไหนไหนไอรินน่ะ โอ้โห เล่นน้ำ เดินเล่น ต้องใส่ห่วงยางถ้าไม่ใส่ห่วงยางไอรินก็จะกินน้ำ <laughs> เออวันนี้บ่ต้องให้เอาของเพื่อนแล้วนะไอรินนะ ว้าว อุ๊ย เอ้า <laughs> ฮะ จับลูกบอลแล้ว เอ้าพ่อไปไหนแล้ว พ่อไปไหนแล้ว ฮะ ให้แม่ทำอะไรลูก ฮะ อะไรนะ อลินให้อะไร ตุ้ง ตุ้งตุ้งตุ้ง อุ้ย อู้ว้าอู้อู้ เอ้า เข้ามาล่มสิลูก เข้าล่มแล้ว ฮะ เอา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  ไอรินจับเอานะลูกไม่ต้องปีนขึ้นนะ ขึ้นไม่ได้ต้องจับเฉยๆลูก จับเฉยๆ ขึ้นไม่ได้ <laughs> อะไรหรอ ดูลูกบอลมาขึ้นอะไรแล้วน่ะ ลูกบอลมาขึ้น ฝั่งไว้แล้วนะลินเอ้ย ไปจับมันแล้ว อะไรฮะ โต เออ พ่อไอริน ไอรินว่ายน้ำ <laughs> กระโดดเล่น กระโดดเล่น เอาไม่แว่นน่ะ ดูคนกระโดด กระโดด ตากแดด เล่นตากแดดเดี๋ยวดำเด้อ โอ้โห โอ้โหโดนเลย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ขึ้นจะกระโดดขึ้นจะกระโดด อ้าวกระโดดดูสิ one two อ้าว นั่งกระโดดนะ นึกว่าจะกระโดดลงไปเลย
ไม่ได้กระโดดอย่างเงี้ย
อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวไอรินทำ เอาเตะขาหน่อยสิเตะขาโซหน่อย เล่นน้ำ
ขาดูหน่อยสิ ขาป้าดูหน่อยสิขาไป ขาไป ไม่รุดไม่รุดนอนนอนแล้ว นอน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  นอนนอนนอน
เอาแว่นไหมลูก แสบตาแล้วนั่น เอาแว่นไหม แสบตาแล้ว เออ อื้อหือ มวนคักเนาะ เอาจับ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 
เตะมา
ฮะ
เตะมาเร็ว ไม่ตอนจับ จับความเตะขามา
เอาอีกลูกหนึ่งล่ะ ลูก เอ้า one two three one two three เอาเอา
มาแล้ว
ใคร
มาน้องเตะขาแล้ว ทำอะไรเนี่ย
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ อ่ะเร็ว